ส่วนของปริมาณการใช้น้ำในพื้นที่นะครับ โดย ในรอบเดือน ตุลาถึงธันวาที่ผ่านมาเนี่ยที่มีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ก็ปริมาณการใช้น้ำก็ ไม่ได้ลดลงไปมากกว่าเดิมเท่าที่เท่าอย่างที่คาดการณ์ตามอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ แต่ก็ยังมีการใช้น้ำที่คงตัวในพื้นที่นะครับ
อืมแล้วช่วงนี้ที่มีประชากรจำนวน สูงขึ้นเนี่ยการใช้น้ำนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับจากจำนวนประชากรในพื้นที่ที่มีที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ ทั้งทั้งแรงงานในพื้นที่แล้วก็แรงงานต่างด้าวนะครับ ก็ ในส่วนของสถานีผลิตเนี่ยก็ยังมีประสิทธิภาพและก็เพียงพอต่อความต้องการอยู่ครับ ไม่ไม่ได้ไม่ได้รับผลกระทบอะไรครับ
เอ่อสุดท้ายนี้จะมีอะไรฝากถึงประชาชนในการใช้น้ำบ้างไหมครับ
ครับผมในส่วนของปี หกเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ การใช้น้ำก็มีความมีความเพียงพอมีเสถียรภาพที่มากขึ้นนะครับ ก็อยากให้เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ในความเพียงพอเนี่ยก็อยากให้รณรงค์การใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าให้มากที่สุดครับ ในส่วนของระบบท่อจ่ายน้ำนะครับ เราในการสำรวจออกแบบดีไซน์เนี่ยเราก็มีการติดทั้งในส่วนอุปกรณ์ประกอบท่อไม่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหัวจ่ายน้ำดับเพลิง อุปกรณ์ระบายอากาศในเส้นท่อนะครับ อันนี้กรณีที่มีเหตุเพลิงไหม้ในพื้นที่เนี่ยทางหน่วยงานที่เป็นภาครัฐ หรือว่าผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบในการ ผจญเพลิงก็สามารถเข้าเปิดหัวดับเพลิงและสามารถรับน้ำได้เลย โดยการบำรุงรักษาในส่วนของที่เป็นหัวจ่ายน้ำเนี่ยเราก็มีแผนบำรุงรักษาประจำเดือนประจำปีอยู่แล้วครับ เพื่อให้อุปกรณ์มีความพร้อมใช้งานนะครับ